Gun fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't
ครับนี่รายการM.R.GET TV มิสเตอร์เกตทีวีเราจะมาสอนลงไหมครับพีอีนะครับ อื่นให้พิมพ์แต่ว่า นี่ครับพี่เบียร์นะครับ ชื่อนี่ ต่อไป นี้ ก็ได้กัน เข้าการตั้งค่าครับ ไปที่ความปลอดภัย ติ๊ก ไม่รู้จัก อันนี้จะพิมพ์นะ คลิกไป แล้วก็รอ5 วินาที แล้วคลิกกดข้ามไป แล้วก็รอ ก่อน มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็รอคลิกตัวนี้ไป คลิกดาวน์โหลด แล้วก็รอมันดาวน์โหลดไปนะ มันไปแล้วก็ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะ มี ขึ้นไปดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์คลิกไป มันก็จะคลิกว่าถัดไป มันจะมีคำว่าถัดไปถัดไปแล้วคลิกติดตั้งและคลิกเปิดแค่นี้เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์